วันนี้พามาดูไอเดียวิธีการทำเตียงด้วยตนเอง วิธีการทำเป็นอย่างไร วันนี้ผมเมธีไร่ดวงดาวจะพามารับชมครับ สำหรับไม้ที่เรานำมาใช้ก็จะเป็นไม้ยางอัดประสานครับ โดยเราหาซื้อได้ตามห้างวัสดุก่อสร้างได้เลย ไม้ที่เราซื้อมา 1 มัดจะมี 5 แผ่นความยาว 3 เมตร อยู่ที่ราคาประมาณ 1,500 ครับ ลายไม้ที่ได้ก็ถือว่าสวยงามใช้ได้เลยครับ เราจะทำการวัดเพื่อจะทำเตียงขนาด 6 ฟุตนั่นเองครับ 6 ฟุตความยาวก็จะอยู่ที่ประมาณ 2 เมตรครับ และไม้ส่วนที่เหลือเราก็สามารถเก็บไปทำประโยชน์อย่างอื่นต่อได้ครับ เมื่อเราวัดได้ตามจุดที่เราต้องการแล้ว เราก็เลื่อยไม้ได้เลยครับ ส่วนเครื่องมือและวัสดุอุปกรณ์ ผมก็จะใช้เครื่องมือแบบธรรมดาบ้านๆเลยครับ เพราะเผื่อบางท่านที่ไม่ได้เป็นช่างก็สามารถทำตามไร่ดวงดาวได้ง่ายๆเลยครับ เมื่อทำการตัดไม้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะเข้ามุมของขอบเตียง โดยเราจะใช้เหล็กยึดขอบมุม 4 ชุดครับ และทำการยึดด้วยน็อตหรือว่าสกรูนั่นเองครับ เข้าสู่ขั้นตอนการยึดขอบเตียงทั้ง 4 มุมครับ โดยเราจะใช้สกรูยึดเหล็กกับไม้ให้ติดกันทั้ง 4 มุมเลยครับ เหล็กยึดมุมทั้ง 4 ชุดราคาประมาณ 100 บาทนั่นเองครับ หรือว่าตกตัวละ 25 บาทนั่นเองครับ เมื่อเรายึดเหล็กทั้ง 4 มุมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะคลายเหล็กออกมาเพื่อยิงยึดติดกับไม้อีก 2 แผ่นครับ เมื่อเราติดตั้งเหล็กยึดมุมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เข้าสู่วิธีการประกอบไม้ทั้ง 4 แผ่นให้เข้ากันครับ โดยวิธีการประกอบก็ทำได้ง่าย ๆครับ โดยการจับไม้มาเข้ามุมและทำการขันยึดน็อตให้แน่นหนาครับ เราจะทำการยึดให้ครบทั้ง 4 มุมครับ เมื่อเราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรานำเหล็กฉากมาเช็คที่มุมของไม้ครับ เมื่อได้ฉากตามที่เราต้องการแล้ว เราก็จะยึดหัวเหล็กเพื่อวางคานรับน้ำหนักของเตียงนั่นเองครับ โดยบ่าหรือหูเหล็กด้านล่างเราจะใช้ขนาดอยู่ที่1คูณ2นิ้วครับ เพื่อจะให้พอดีกับขนาดเหล็ก1คูณ2นิ้วนั่นเองครับ เราจะทำการติดตั้ง 10 ตัว โดยจะใช้ฝั่งละ 5 ตัวนั่นเองครับ โดยเหล็กยึดด้านข้างราคาจะอยู่ที่ประมาณตัวละ 20 บาทนั่นเองครับ เมื่อยึดเสร็จแล้วเราก็ทำการวางเหล็กคานได้เลยครับ โดยเหล็กที่เรานำมาใช้จะมีความหนาอยู่ที่ 1.2 มิลนั่นเองครับ เราจะใช้ทั้งหมด 5 เส้นเพื่อรับน้ำหนักได้ดีเยี่ยมนั่นเองครับ ยึดน็อตที่มุมเพื่อไม่ให้มีเสียง และเรายังเพิ่มขารับน้ำหนักที่ตรงกลางของเตียง โดยขาตัวนี้สามารถปรับสั้นยาวได้ ช่วยรับน้ำหนักทำให้เตียงของเราใช้งานได้อย่างยาวนานไม่บิดโค้งงอนั่นเองครับ เข้าสู่ขั้นตอนการใส่ไม้อัดแผ่นพื้น ไม้อัดที่เรานำมาใช้ถ้าหากที่นอนของเรามีความแข็งแรงแน่นหนา เราไม่ต้องจำเป็นใช้ไม้อัดที่มีขนาดหนาครับ แต่หากที่นอนของท่านอื่นไม่มีความแข็งแรงก็ให้ใช้ไม้อัดที่มีความหนานั่นเองครับ ทำการวางไม้อัดลงไปที่เตียงได้เลยครับ เมื่อทำเตียงเสร็จเรียบร้อยก็จะออกมาแบบนี้เลยครับ เตียงขนาด 6 ฟุต นี่ก็คือภาพก่อนที่ยังไม่มีเตียงครับ และเมื่อทำเสร็จก็จะออกมาประมาณนี้ครับฝากกดติดตามช่องไร่ดวงดาวด้วยนะครับ